สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ตลาดหุ้นคือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรม มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนคุณแล้วก็จะบีบบังคับให้คุณนั้นต้องพัฒนาตัวเอง นี่เป็นคำพูดของคุณจิม ร็อบเปลนะฮะคนนี้ก็เป็น top trader ครับที่ เก่งมากครับแล้วก็ ปั้นพอร์ตโตมหาศาลร่ำรวยมหาศาลครับ เขาใช้หลักการ CANSLIM นะ ถือว่าเป็นเหมือนกับ หนึ่งในหัวหอกครับหนึ่งในต้นแบบ ของนักเทรดสาย CANSLIM ที่ มีคนติดตามมากมายครับแล้วก็ เป็น top trader เนี่ยในสายนี้นะ คลิปนี้เขาให้สัมภาษณ์เทรดเดอร์ไลออนนะฮะ ถึงแนวทางวิธีการครับหรือคุณควร เขาว่า what to buy when the stock market bottom ครับ เมื่อตลาดทำจุดต่ำสุดนะคุณควรซื้ออะไรดีนะ ซื้อหุ้นตัวไหนดีครับ น่าสนใจนะคลิปเนี้ย เนื้อหาในคลิปนี้นะถ้าคุณ อยากจะซื้อหุ้นที่ เมื่อตลาดกลับตัวนะผมว่าน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณชมแล้วกันคลิปต่อไปแต่ว่าผมว่าประเด็นที่โดดเด่นที่ผมชอบมากในคลิปนี้คือ จิตวิทยาการเทรดครับ คุณจิม ร็อบเปลเนี่ยเขาบอกว่าตลาดหุ้นคือเครื่องตรวจสอบจิตใจมนุษย์ เขาอยู่ในตลาดหุ้นมานาน 40 ปีละ เขาผ่านตลาดหมีครั้งใหญ่มา 7 ครั้ง สิ่งที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ล้มเหลวคือ 1 คือยอมแพ้กลางทางครับ 2. หมดกำลังใจง่ายครับ 3. โลภเกินไป 4. ใจร้อนไร้วินัย 5. มีอีโก้สูง 6. กลัวมากเกินไป 7. ขายเร็วเกินไปก่อนถึงจุดตัดขาดทุน 8. ถือพอร์ตที่ใหญ่เกินไปจนควบคุมไม่ได้นี่ครับ นี่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้นักลงทุนล้มเหลวนะฮะ ยอมแพ้กลางทางหมดใจง่ายโลภเกินไปใจร้อนไร้วินัยมีอีโก้สูง กลัวมากเกินไป ไอ้ข้อนี้ผม เอ๊ะมากเลยนะ ขายเร็วเกินไปก่อนถึงจุดตัดขาดทุนอันนี้ผมเป็นไหม <laughs> บางทีผมกลัวนะตลาดไม่ค่อยดีเนี่ยผมก็หนีก่อนฮะ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่า หุ้นหลายตัวที่มันไม่ถึงจุดตัดขาดทุนแต่ว่าทรงมันเสียผมก็หนีไว้ก่อนก็ใช้ได้แต่ว่า ถ้าคุณน่ะ ถ้าตลาดเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ คุณควรเนี่ยเคารพจุดตัดขาดทุนเคารพ trailing stop เพราะว่านั่นแหละครับ หุ้นที่เป็นขาขึ้นสวยๆนะ คือคุณจิม ร็อบเปลก็อารมณ์ประมาณพบ เป็น swing trader ที่ออกไปแนว trend following นะเขาชอบ run trend กำไรก้อนโตๆนะนั้นเนี่ย เขาจะไม่ชอบ รีบขายถ้าสัญญาณไม่บอกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ทุกคนเป็นคนที่ขาดทุนหนักแล้วก็ล้มเหลวคือว่า position size ใหญ่เกินไปจนควบคุมไม่ได้นะ ต่อมาครับ คุณจิม ร็อบเบล ตั้งข้อสังเกตได้น่าสนใจแล้วครับบอกว่าตลาด คือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรมครับ จิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรมคือมันไม่มีการหยวนนี่ครับ ถ้าคุณห่วย มันบอกคุณห่วยครับนะฮะ มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนคุณฮะ และมันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเองข้อนี้ผมชอบมากนะ ตลาดคือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรม มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนคุณ และมันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเองครับ ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนขาดวินัยและปมในใจ ที่อยากพิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้ตลาดหุ้น จะไม่ใช่ที่ของคุณครับ เอาใหม่นะครับ ตลาดคือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรม มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนคุณ และมันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อน ขาดวินัยหรือมีปมในใจที่อยากพิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้ ตลาดหุ้นนั้น ไม่ใช่ที่ของคุณครับ มันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเอง ข้อนี้ ยังไงครับ คือถ้าคุณเทรดแล้วคุณแพ้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะ แสดงว่าคุณผิดเรื่องเดิมฮะ คุณผิดเรื่องเดิมแล้วตลาดจะ ให้ เรียกว่าให้คะแนนผิดคุณตลอดครับ จนกว่าคุณจะแก้ไขคำตอบให้ดีขึ้นครับนี่คือสิ่งที่ตลาดเป็นนะ ดังนั้นอยากให้คุณนะ ลองไปตรวจสอบตัวเองว่า ถ้าคุณยังคงล้มเหลวนะฮะแสดงว่า คุณมีอะไรบางอย่างที่ผิดอยู่ และตลาดพยายามบีบบังคับให้คุณต้องแก้ไขปรับปรุง ถ้าคุณไม่แก้ไขปรับปรุงนะคุณก็จะผิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งคุณรู้ว่าไม่ไหวแล้วฉันต้องเปลี่ยนแปลง อันนี้อยู่ที่ สันดานแต่ละคนเลยนะ ผมพูดงี้ว่าผมเป็นนะ ผมอะ เป็นคนที่ overtrade ครับ หยุดเทรดไม่ได้ครับแล้วก็ซื้อหุ้นเยอะมากครับเนี่ย คุณจิม ร็อบเบลบอกว่า ถ้า คุณเทรดมากเกินไป จนไม่มีเวลาทบทวนแสดงว่าคุณกำลัง overtrade แน่นอนครับเนี่ยสำคัญ และ ตอนนี้ผมเองก็ยังหยุดเทรดไม่ได้ครับผมจะมีหุ้นเทรดมากมายแล้วก็โดน stop loss stop loss จนกระทั่ง บางวันผมก็นั่งคิดตัวเองว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบเนี้ยทำไมไม่รู้สึกสำนึกสักทีว่าไม่ควรเทรดช่วงเนี้ย นี่มันเป็น นิสัยที่ตลาดอยากให้ผมต้องพัฒนาครับและผมต้องหาทางที่จะ แก้ไขปรับปรุงให้ได้ครับถ้าอยากจะดีขึ้นนะ ต้องฝึกครับแล้วก็เนี่ย ทำไมผมจึงพยายามที่จะ ฟังคลิปแล้วก็ สรุปคลิป ของยอดนักเทรดมา ให้คุณฟังว่าผมเอง ก็ต้องเอาความรู้นั่นมา ละลายสันดานตัวเองด้วย ถ้าผมฟัง ผมอ่าน ผมสรุปและเข้าใจ มันน่าจะละลายสันดานของผมให้กลายเป็นนักเทรดที่ดีขึ้นได้ครับ ผมยังเป็นต้องพัฒนาตัวเองครับถ้าอยากจะไปไกลกว่านี้เนี่ยนี่คือข้อดีของตลาดนะ ตลาดนั้น คือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรมครับ มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนของคุณครับ และมันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มี Growth Mindset ผมว่าคุณฟังประโยคนี้คุณเก็ตเลย และคุณจะใช้ประโยคนี้แหละ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้คุณเติบโตครับ คุณ get ไหมถ้าคุณ get ประโยคนี้นะคุณคือคนที่มี Growth Mindset คุณมีโอกาสพัฒนาได้ครับตลาดคือจิตแพทย์ที่ไร้มนุษยธรรม มันจะเปิดโปงทุกจุดอ่อนของคุณ และมันจะบีบบังคับให้คุณต้องพัฒนาตัวเองครับดังนั้น ถ้าคุณมี Growth Mindset คุณจะรู้แล้วว่าโอ้ คุณจะไปตรวจสอบผลงานตัวเองครับแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้เรื่องนี้ฉันผิดซ้ำๆๆๆตลาดพยายามที่จะ จี้จุดอ่อนของฉันนี่เอง ถ้าฉันอยากดีขึ้นฉันต้องแก้ไข คำตอบเนี้ยแก้ไขโจทย์นี้ให้เป็นคำตอบถูกต้องให้ได้นี่ครับนี่คือ mindset ของคนที่มี growth mindset ดังนั้น อย่า พอคุณผิดพลาดคุณขาดทุน อย่าโทษตลาดครับแต่พยายามนึกและคิดเสมอว่า ตลาด จะเปิดโปงทุกจุดอ่อนคุณและมันจะบีบบังคับให้คุณต้อง พัฒนาตัวเอง อะไรก็ตามที่คุณทำผิดพลาดซ้ำๆๆๆขาดทุนซ้ำซาก ให้กลับไปดูว่าเป็นเพราะอะไรและแก้ให้ดีซะแล้วเมื่อนั้นครับตลาด จะไม่ลงโทษคุณต่อไปครับนะฮะ ต่อมาครับ คุณจิม ร็อบเบลพูดถึงจิตวิทยาสำคัญสุดในการลงทุนครับ เขาเริ่มต้นเทรดในปี 1985 นะ ไม่มีความรู้เลย แต่เมื่อเริ่มศึกษาก็เริ่มเข้าใจว่าจิตวิทยาการเทรดนั้นสำคัญกับกลยุทธ์ครับ ความผิดพลาดช่วงแรกเขาคือว่า overtrade ครับสำคัญนะ เขาซื้อขายมากเกินไป เขาไม่รู้ว่าต้องดูอะไรครับและไม่เคยทบทวนการเทรดตัวเอง ทำไมจึงไม่เคยทบทวนเพราะว่าเขาเทรดมากเกินไป จนไม่มีเวลาทบทวนครับนั่นแหละแสดงว่าคุณ overtrade ถ้าคุณ overtrade นั้นแสดงว่าคุณมีปัญหานะ พยายามครับ พยายามดูผลงานคุณ แล้วถ้าพบว่าคุณเทรดมากเกินไป ยิ่งเทรดยิ่งเละยิ่งเทรดยิ่งเละ ยิ่งเทรดยิ่งขาดทุนนะว่าคุณ overtrade นะ พยายาม จำคำพูดนี้ว่าตลาดนั้น กำลังเปิดโปงจุดอ่อนคุณ คุณจำเป็นต้องแก้ไขครับ ต้องแก้ให้ได้นะฮะ overtrade ถ้าแก้ไม่ได้ คุณก็จะโดนตลาดเล่นงาน ตีก้นคุณอยู่ไปเรื่อยครับจนกระทั่งคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้น พยายามครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแบบ ครับเรียกว่าพลิกฝ่ามือครับ เอาแค่เล็กน้อยก่อน ผมใช้หลักการนี้ว่าผมจะเปลี่ยนด้วยการเอา ความรู้ใหม่ๆ ที่มีเหตุผลมากกว่ามาเขียนทับความรู้เก่าที่ผมมีอยู่ โดยเฉพาะการฟังเนี่ยยอดนักเทรดเขาพูดให้ผลบางอย่างที่เอ้ย มันดีกว่าว่ะฉันเอาความรู้ความเชื่อนี้มาใช้ดีกว่า มันจะทับความรู้ความเชื่อเก่าไปเลยครับ นี่เป็นเรื่องดีนะถ้าผมมั่นใจว่า FC จำนวนมากที่ฟัง ช่องเนี้ย จะมีนิสัยคล้ายๆกัน มีจุดอ่อนเหมือนกันนะฮะ จุดอ่อนที่คล้ายกันดังนั้นเนี่ย ถ้าผม สามารถแก้ได้ ผมมั่นใจว่าจะมีคนที่แก้ได้หลายสิบคนเลย ที่ เรียกว่า enlightenment พร้อมๆกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะทำต่อไปแล้วก็จะหาทางแก้ให้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรแชร์เนาะเรื่องนี้นะเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ